อันนี้ก็จะเป็นของกลุ่มอนุรักษ์ประเพณีไทยนะครับ ก็จะเป็นของ เทียนทองคำต้นแรกของเมืองไทยว่างั้นนะครับของหมู่บ้านไหนไม่รู้ อันนี้จะเป็นรูปปั้นนะครับจำลองมา เดี๋ยวมาดูตรงนี้อันนี้ของอะไร
เขียนชื่อคุณพ่อ <laughs> ให้คุณพ่อบอกภาษาอังกฤษ ถามชื่อพ่อทีละตัวเก่งจัง
ชุมชนตำบลในเมืองครับ หมู่ 5
พาลูกพาหลานมาหล่อต้นเทียนพรรษานะคะ นี่ หน
อันนี้ของทีมงานบูรพาศิลป์นะครับ
ูโตไปบอก ช่วยบอกวิธีเทให้เขาด้วยนะคะ
นี่นะครับ ทีมงานบูรพาศิลป์อำเภอพิมาย
เอา บอกว่า ตอนนี้เขากำลัง ชาวต่างชาติกำลังพาลูกสาวหล่อต้นเทียนค่ะ ชาวไทยก็พาลูกๆมาหล่อต้นเทียนด้วยนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลตรงนี้ก็ได้หลูกพาลูกมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ จับด้วยกันคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะคะทำบุญร่วมกัน เป็นโอกาสเริ่มต้น
ช่างศิลป์ศิษย์เจ้าคุณ
ความ
ประเภทขอ
สมบูรณ์ความเพียบ เขาบอกว่าคนเราจะคบกันเป็นยังไงนะ ทำบุญร่วมชาตินะคะตักบาตรร่วมขัน เก็บดอกไม้ร่วมต้น
กลุ่มเยาวชนบ้านสวย
สร้างกุศลร่วมกัน
ประเภทขออำเภอพิมาย
แล้วไปเก็บดอกไม้ร่วมต้นใหม่ ค่ะ เป็นบุญกุศลที่สร้างมาตั้งแต่ชาติภพไหน
ชุมชน วังบูรพา
นะคะเราต้องสร้างกุศลร่วมกันมาเราถึงจะพบกันนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นของชุมชนต่างๆนะครับก็จะมี อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มีรูป น่าจะเป็นย่าโมนะครับ เมืองหญิงก้านะครับ แล้วก็มีหน่วยช้าง
ค่ะ อธิษฐานนะคะคุณป้า
พญาคชสารนารายณ์
ที่หล่อเทียนแล้วให้คน
ประเภทขอครับประเภทขอ ก็จะเป็นของวัดใหม่